ค่ะแม่ครู่ขอกราบสวัสดีนะคะ เอฟ ซี สุภูสุคนทางบ้านไก่ บ้านไก่พร้อมกับ เอฟ ซี สายบุญอยู่ทั่วโลกกำลังติดตามอยู่ทางช่อง YouTube ของเฮานะคะ จะเป็นยิ้มแล้วรวยแตงโมพารวยนัชชาพาโชคเสียเอกพารวยเขียดบักแอแช่แล้วรวยน้องไอซ์พารวยพร้อมกับต่อจริงใจนะคะค่ะหลายผู้หลายคนนะคะทีมงานของเฮา มาทำหน้าที่นะคะที่แม่ครู่อธิษฐานค่ะแม่ครู่อธิษฐานไว้ว่าคันมีสุขมีลาภมีสุขมีหมานแม่ครู่ก็สิมาร่ำถวาย ทางพระธาตุพนมพร้อมกับเฮ็ดต้นผ้าป่าเล็กๆน้อยๆนะคะ ไหว้พระคุณเจ้าพร้อมกับวันที่ยี่สิบสี่นะคะยี่สิบสี่มิถุนาที่หอปู่ชีพขาวเลขที่เก้าเก้าแปดยกหอ บ้านแม่ครู่นะคะอยู่อุดร ค่ะลำถวายปูพร้อมกับถวายกองเงานะคะถวายกองเงาแล้วก็มีวงดนตรีจนค่ำค่ะไปร่วมได้นะคะ พร้อมกับผู้ใดอยาก ไป เอารูปปูนะคะเพื่อนเฮ็ดให้เห็น <laughs> ค่ะใส่กรอบไปเรียบร้อย ค่ะใส่กรอบไปเรียบร้อยนะคะผู้ใดอยากไป รับกับมือกะวันที่ยี่สิบสี่ไปได้เด้อค่ะเด้อ ค่ะไปรับเอาของดีน้ำปูนะคะพร้อมที่ ค่ะพร้อมกับวันที่ยี่สิบห้าคือกันหมด ค่ะพร้อมวันที่ยี่สิบห้านะคะ ที่วัดโพชุมตักบาตร แม่ครูว่าสิตักบาตรห้าสิบสามลูกปูตาว่าห้าสิบเจ็ดแล้วว่าห้าสิบเจ็ดคือต่ออายุมันจึงจะได้ว่าสั่น ค่ะรวมตักบาตรกันวันที่ยี่สิบห้าวัดโพชุมอำเภอเพ็ญนะคะตำบลสุมเสาด้วยเนาะค่ะจังหวัดอุดรธานีค่ะไปแต่เช้าค่ะตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะคะตักบาตรเช้า ค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่หนึ่งโมงนั่นแหละการสิไปเจ็ดโมงครึ่งคือเพิ่นใส่แล้วนะคะเขาก็ต้องไปเตรียมตัวนะคะเนาะ ค่ะพระห้าสิบเจ็ดรูปนะคะ ค่ะ ผู้ใดอยากร่วมพร้อมกับกองเงาล่ำถวายถวายต้นผ้าป่าสั่งพระธาตุเจดีย์ใหญ่นะคะอ่า
ครับผมก็เรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็จะอยู่ทั้งบ้านแล้วก็ อยู่ในบริเวณงานของพระธาตุพนมหม่องนี้นะครับ วันที่ยี่สิบสี่
ค่ะอยู่หอปูชีพขาว
ถวายต้นเงินแล้วก็ถวายกล่องเง้าน้ำกันอยู่หอปูชีพขาวนะครับผมสมจิตบัวทอง และก็แม่ครัวหอมมวลพร้อมบริวารนะครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่าน
ค่ะมื้อนี้นะคะมีโรงทานของคุณชาติชายถวายน้ำนะคะเป็นไอติมแล้วว่ากินให้ได้เด้อว่าสั่น ค่ะถวาย
แล้วก็เขา
ค่ะ กับเขากองของไอ้จอยกระดูกเล็กกับชื่อว่าจังไดก่อน คุณแม่อุดมของเขานะคะมีเขากองเราไปสั่งร้านแซ่บที่สุดแล้วว่า
ลอยกอง ลอยกอง
<laughs> ลอยกองนะคะพร้อมกับร้อยห้าสิบบ่แม่
ลอยฮะ
อ่าร้อยห้าสิบค่ะพร้อมกับน้ำซุปนะคะมีน้ำซุปหลายอย่างนะคะ เอฟ ซี เพิ่นรวมมาพร้อมกับทั้งแม่เตียงเตรียมอาหารการกินมาฮอดไปแม่เตียง
มาแล้ว
มาฮอดเลยนะคะ
แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านผ่านไปผ่านมาครับอยากกินน้ำอยากกินไอศครีม
ค่ะได้ได้ค่ะเด้อ
อ่าเรียนเชิญทั้งคนเลย
บ่แม่นขายเด้อค่ะ
กินฟรี
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นให้กินฟรีนะคะ ค่ะเอามาแจกโดยเฉพาะค่ะผู้ใดหิวน้ำก็ไปเอาได้ผู้ใดหิวข้าวก็ไปเอาได้นะคะ อาวันนี้เป็นการล่ำถวายนะคะล่ำบวงสรวงปู่อนันตนาคราชค่ะ ปู่พญานาคทุกพระองค์
ปะ เขากล้องเอาได้เลยบอกคนนี้เขากล้องไปเอาเดี๋ยวเขากล้อง
ค่ะ ค่ะพร้อมกับล่ำหลายผลงานก่อนล่ำของแม่ครู่นะคะ ค่ะบวงสรวงเจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่ำหอน ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงสูง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง
จักกาวกำเมืองใหญ่บาดาล จักว่านั้นแสนนาน กะบ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้า อนันตาผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง
สิมาลำบอกแกง คารวะองค์นาคโต ผู้ที่คองบาดาลเสื่อมนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนินคืออินแตง ขอถวายกราบไหว้วันเจ้าให้ลำดู เป็นทูปเทียนดอกไม้บายสีแต่งงามละคง
ขอให้องค์นาคโท เปิดทิศทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตองโยต้องใบตองปิวแหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแงงเตรียมมากไม่คารวะบูชาเป็นใบสีผ้าขวัญได้พอนำคุณคำ
โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตราคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พอขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคว้นใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยปลือ
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องป่วยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นำคำเอาคำจะโอนอ่อนถวายแล้วจังพรจังก่อนโยย้อนอ่อนกายมวนเทพไทยกายเทพแฝงกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังเทิงพอ
ว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตราคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคว้นใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยปลือ
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องคอยภัยให้ลูกหลานอยู่ดีเมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นำคำเอาคำจะโอนอ่อนถวายแล้วจังพรจังก่อนโยย้อนอ่อนกายมวนเทพไทยกายเทพแฝงกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังถึงพอ
ของแท้แล้วศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดเออศูนย์เจ็ด